พยอมจะหน้าดมดอมเสียนี่ ฉันคือผีเสื้อแสนดี ฉันคือผีเสื้อแสนดีบินตอมดอกนี้ดอกนั้นเรื่อยไป หนวดฉันมีเสน่ห์ ปีกฉันเก๋กว่าใคร ลำตัวอวบอันเหนือใครแค่ฉันใช้ไหลสะบัดไว้ไปมาแค่ฉันนั้นสะบัดไว้ไปมา บินบินบินไปแล้วก็ตอมไม่ดอกก็ยอมจะหน้าดมยอมเสียนี่ ฉันคือผีเสื้อแสนดี ฉันคือผีเสื้อแสนดีบินตอมดอกนี้ว่าดอกนั้นเรื่อยไป หนวดฉันมีเสน่ห์ปีกฉันเก๋กว่าใคร ลำตัวอวบอันเหนือใครแค่ฉันใช้ไหลสะบัดไว้ไปมาแค่ฉันใช้ไหลสะบัดไว้ไปมา เอาเชฟผีเสื้อหลุดเห็นเชฟผีเสื้อหลุดไปทางโน้นไหม
น้องน่ารักอ่ะ